วันนี้ขอกราบสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้พามาชมเรื่องของคนหลงป่าเหมือนเดิมนะครับ แต่วันนี้เราจะมาอยู่กับป้ายรถเมล์ เราไม่ได้อยู่ที่ป่า แต่เราจะมาอยู่ในเมืองนะครับผมนะครับ นี่เป็นประสบการณ์ ของกับผมเองนะครับ ตอนนั้นสมัยอยู่ที่อ้อมใหญ่ นะครับ นครปฐม นะครับ ปัจจุบันนี้ก็เจริญรุ่งเรืองแล้วครับผมสมัยก่อนนี้ยังมีแบบรถเมล์นะครับรถเมล์สายประจำทางอยู่ นะครับ หลังจากที่กลับบ้านนะครับจาก อำเภอบ้านไร่นะครับ ก็มาสู่ที่นครปฐมนะฮะก็นั่งรถ นะครับนั่งรถเมล์ ก็มาถึงที่สายใต้ เพื่อจะเดินทางกลับไปที่หอพักนะครับหอพักของเราเพื่อทำงาน ที่นั่นนะครับ พอไปถึงหอพักเนี่ยเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องพอถึงสายใต้นะครับถึงสายใต้เนี่ยเราก็ต้องรอรถเมล์ ตรงนั้นก็จะจอดบริเวณใกล้ๆกับ เซ็นทรัลปิ่นเกล้านะครับก็รอขึ้นรถเมล์คันนี้นะครับ คันนี้ก็คือ ป้ายรถเมล์ก็123ลางแสดงช้างและฟาร์มจระเข้ของเรานี่เองนะครับผมสุดสายอยู่ที่อ้อมใหญ่ นะครับสุดสายที่อ้อมใหญ่ ระหว่างนั้นนะครับก็คือ สมัยเมื่อปี 54 55นี่ครับจำไม่ได้นะครับความจำเลือนแล้วนะครับก็เจอประสบการณ์หลอนๆอีกอย่างหนึ่งนะ กับบริเวณป้ายรถเมล์ของเรา นะครับ ป้ายรถเมล์ของผมที่ผมอยู่เนี่ย รอรถเมล์อยู่นะครับเหมือนป้ายรถเมล์ที่นี่นะครับ ก็เยอะแยะมากมาย นะฮะแต่ส่วนใหญ่ที่เข้ามานี่ก็คือ เป็นเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆหลายๆคนนะครับที่เข้ามาที่ป้ายรถเมล์ของเรา นะครับ บรรยากาศตอนนั้นก็ อึมครึม เงียบๆเหงาๆนะครับเพราะว่าเป็นช่วงที่5 ทุ่มจะเที่ยงคืนแล้ว ก็พอดีว่ารถเมล์สายนี้มาพอดี นะครับ จะเป็นคันสีขาว คาดแถบสีฟ้า เอาละครับระหว่างที่เรารอรถอยู่นะครับก็เจออะไรแปลกๆอยู่เหมือนกันนะ ก็จะมีคนมารอขึ้นรถโดยสารคันนี้นะครับ123เนี่ยนะ ก็หลายคนเหมือนกันครับผมแต่ดูไปหน้าของเขาซีดๆเซียวๆนะครับ อยู่ป้ายข้างทางเนี่ย ก็คนประมาณ 4-5 คนนะฮะ ที่เข้ามา อยู่ที่ป้ายรถเมล์ของเรา ผมก็เป็นหนึ่งในนั้น พอรถเมล์จอดปึ๊บนะครับประตูอัตโนมัติเปิดฟับ ออกมานะครับ ผมก็จะขึ้นเป็นคนแรกพร้อมสะพายเป้นะครับ เพื่อเดินทางกลับไปที่อ้อมใหญ่ นะครับก็เราจะเลือก ที่นั่งนะครับก็จะนั่งตรงแบบด้านท้ายนะครับผมด้านท้าย ส่วนคนที่ขึ้นมาอีก 4-5 คนเนี่ยหน้าซีดๆเซียวๆนะ แต่งชุดก็ธรรมดานะครับเป็นเหมือน ใส่เสื้อลายสก๊อตนะครับ และหลายคนนะครับบางคนก็เป็น มีผู้ชาย2คน นะฮะบอกได้เลยว่าเป็นผู้ชาย2คน ผู้หญิง2คน แล้วก็เด็กน้อยอีกคนหนึ่ง เดินจูงมือกันมานะครับขึ้นรถเมล์ของเรา นะฮะ ก็เขาจะไปเลือกที่นั่งตรงด้านกลางนะครับ นะกระเป๋ารถเมล์นะครับ เดินขึ้นมาเลยครับ เดินมาเก็บตังค์นะครับตอนนั้นน่าจะเป็นอยู่ที่ประมาณ3 บาท นะครับ สุดสาย3 บาทนะครับสมัยก่อนนู้นนะตอนนี้ไม่เหมือนเดิมนะครับ ผมก็แปลกใจ นะครับกระเป๋ารถเมล์ เดินผ่าน กลุ่มคนเหล่านี้นะครับ5 คนเมื่อกี้ที่ขึ้นมาพร้อมผมเนี่ย ทำไมเดินผ่านมาทำไมไม่เก็บตังค์เขา ก๊อบก๊อบแก๊บแก๊บก๊อบก๊อบแก๊บแก๊บนี่นะฮะ ก็มาเก็บตังค์ที่ผม ซึ่งนั่งท้ายสุด นะครับผมก็จ่ายเงินไป3 บาทก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับผม ก็นั่งไปสักพักหนึ่งก็ชมวงชมวิวชมอากาศอะไรพวกนี้นะครับ นะฮะ ก็รถก็ขับไปเรื่อยๆ ช่วงนั้นเป็นระยะที่ ไกลพอสมควรนะครับไกลพอสมควร ก็คือจะผ่านสายใต้ผ่านพระปิ่นเกล้านะครับผม เข้าในเส้นสาย4แล้วก็จะออกมาที่นครปฐม ตอนนั้นผมก็ไม่คิดอะไรนะครับผมพอมาถึงสาย4นี่แหละ พอมาถึงสาย4นี่แหละ มันเป็นอะไรที่แบบว่า ช็อกเหมือนกันนะครับ ช็อกเหมือนกัน พูดแล้วยังขนลุกเลย ถึงตรงสาย4รถก็จะจอดข้างทาง นะครับขับมาได้สักพักระยะหนึ่ง มาจอดตรง โรงงานตุ๊กตาเคเดอร์เก่า ถ้าเด็กสมัยนี้อาจจะไม่จำไม่ได้นะครับเพราะว่าโรงงานตุ๊กตาเคเดอร์เก่าเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยถูกไฟไหม้ แล้ว พนักงานที่นั่นถูกไฟคลอก เยอะมากๆเป็นอุบัติเหตุโรงงานที่ยิ่งใหญ่และก็ขึ้นข่าวด้วยนะครับ รถจอดตรงนั้น นะครับ รถจอดตรงนั้นแล้วเปิดให้คนที่มาเมื่อกี้นะครับ5 คน ลงไป ผมก็เลยแปลกใจว่าทำไมพี่เขา ไม่เก็บตังค์เขา นะครับทำไมไม่เก็บเงินเขา แล้วทำไมต้องมาจอดหน้าโรงงานเคเดอร์ช่วงนั้นเนี่ยเที่ยงคืนนะครับมันวังเวงมากๆนะ มันวังเวงมากๆเลย แล้วหลังจากนั้นรถก็ขับไป นะครับก็ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น แต่เราก็ได้ยินเสียงนะครับ ขอบคุณ เป็นเสียงกระซิบข้างๆหูเรา คำว่าขอบคุณ มันเป็นเสียงอะไรที่แบบว่ามัน แหบๆแล้วก็เยือกเย็นมากๆซึ่งคุณ เป็นเสียงกระซิบข้างๆหูเรา คำว่าขอบคุณ มันเป็นเสียงอะไรที่แบบว่ามัน แหบๆแล้วก็เยือกเย็นมากๆซึ่งคุณ เป็นเสียงกระซิบข้างๆหูเรา คำว่าขอบคุณ มันเป็นเสียงอะไรที่แบบว่ามัน แหบๆแล้วก็เยือกเย็นมากๆ ซึ่ง ตรงนี้ผมก็ตั้งคำถามไว้ในใจแล้วว่าเดี๋ยวสุดสายนะเดี๋ยวผมจะลองถาม พี่เจ้าของคนที่ขับรถหรือว่าไม่งั้นก็เป็นคนกระเป๋ารถเมล์นะครับจะถามเขาว่าเมื่อกี้พี่จอดอะไร พี่จอดทำไม นะครับซึ่งสุดท้ายเนี่ยสุดสายเนี่ยคือเหลือผมอยู่คนเดียวไง แล้วบรรยากาศตอนนั้นว่ามันเงียบมากๆเลยนะในรถนะครับพอหลังจากที่จอดหน้าโรงงานเคเดอร์เนี่ย โรงงานตุ๊กตาเคเดอร์เนี่ย แล้วหลังจากนั้นบรรยากาศเงียบมาก ถึงรถจะขับมาด้วยความเร็วสูงนะครับแต่ว่าอากาศ ช่วงนั้นมันก็ เย็นๆหนาวๆนะแล้วก็เสียงแบบว่ามัน เงียบมากๆครับ ในสมองตอนนั้นนะไม่คิดอะไรเลยนะ เมื่อไรถึง <laughs> จะถึงอ้อมใหญ่ที นะครับเมื่อไรจะถึงอ้อมใหญ่ที นะครับพอไปถึงสุดสายนะครับลานแสดงช้างและฟาร์มจระเข้ ผมเอารถจอดที่นั่น นะครับตอนขึ้นไปเดินทางกลับบ้านก็คือจะเอารถจอดที่ลานแสดงช้างและฟาร์มจระเข้เพราะมีเพื่อนอยู่ที่นั่น พอจอดลงปั๊บนะครับก็เลยถามพี่เขาว่า <coughs> ที่จอดพี่จอดเมื่อกี้เนี่ย ทำไมจอด พี่เขาทำหน้าแบบว่างงๆนะครับทำไมผมต้องถามคำนี้ด้วย พี่เขาเลยบอกว่า เนี่ย เป็นลูกค้าประจำ เขาจะขึ้นมาที่เนี่ย ที่ตรงสายใต้เนี่ย แล้วก็จะมาลงที่เนี่ยตลอดเลย แล้วก็ต้องให้เขาลงตลอดแล้วก็พี่ก็จะไม่เก็บเงินเขาเพราะว่ามีคำหนึ่งว่า ขอบคุณเสียงแหบๆแห้งๆ ผมก็เลยถามเขาตรงๆเลยว่าตกลงพี่ ผีใช่ไหม พี่ก็เลยบอกว่า พยักหน้าอย่างเดียว ไม่พูด อย่างที่น้องเห็นนั่นแหละ คือครอบครัวนี้นะครับ ก็คือเดินทางนะครับกลับจากต่างจังหวัด แล้วก็มาทำงานที่ โรงงานตุ๊กตาเคเดอร์ ก็ทำงานได้ประมาณ 4-5 ปีประมาณนี้นะครับหลังจากที่ผมสอบถามพี่เขานะครับ เขาทำงานได้ 4-5 ปีตรงนี้ แล้วก็เกิดอุบัติเหตุทางโรงงานพอดี ตอนนั้นนะครับ ในส่วนของวิญญาณตรงนี้นะครับเขาน่าจะอยากกลับบ้าน นะครับเขาน่าจะอยากกลับบ้าน แล้วพี่เขา คือวิ่งรถสายเนี้ยเส้นเนี้ยประจำแล้วก็เป็นช่วงดึกๆดื่นๆเนี้ย ก็จะเจอตลอด จนพี่เขาแบบชินแล้วไง จนพี่เขาแบบชินแล้วไง ก็คือทุกครั้งที่ กลุ่มเหล่านี้ที่ขึ้นมานะครับมานั่งที่รถน่ะ เงินเขาก็จะไม่เก็บ แล้วถึงจุดหมายปลายทางโรงงานตุ๊กตาเคเดอร์เนี่ย เขาจะไปส่งแล้วก็เปิดประตูให้ ซึ่งตอนแรกที่ผมเห็นเนี่ยก็คือว่าเป็นกลุ่มคนเดินขึ้นรถใช่ไหมครับ แล้วก็ลงรถตอนที่มาส่งตุ๊กตาเคเดอร์โรงงานตุ๊กตาเคเดอร์ และหลังจากนั้นผมก็มองตามไป ไม่เห็นแม้เงาของคนเลยนะ เพราะว่าโรงงานนี้มันร้างมานานแล้วนะครับ นี่แหละครับ ก็เลยถามพี่คนที่เป็นกระเป๋ารถเมล์ก็ว่า เจอประจำเจอบ่อยมาก และจะมีคำสุดท้ายก็คือว่าคำว่าขอบคุณ ทุกครั้ง ถ้าวิ่งสายนี้ครับ ถ้าวิ่งสายนี้เส้นประจำนะ ถ้าเป็นสายดึกๆดื่นๆเนี่ยจะเจอกลุ่มคนเหล่านี้นะครับ ไม่รู้ว่าตอนนี้ยังอยู่หรือเปล่านะ <laughs> นะครับ นี่ก็เป็นประสบการณ์หลอนๆนะครับ ของคนหลงป่านะครับ ใน EP นี้ก็คือ EP ของตุ๊กตาเคเดอร์ คนอยากกลับบ้านนะครับ ผมนะฮะตั้งชื่อไว้เลยนะ คนอยากกลับบ้านนะนี่แหละครับ ก็เป็นประสบการณ์หลอนๆที่มาแบ่งปันให้กับ FC ทุกท่านนะครับ มาฟังกันแล้วกันนะครับ ก็ฟังเพื่อความบันเทิงนะครับนะฮะณปัจจุบันนี้น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวรอชม EP หน้านะครับ ว่าจะพาไปที่ไหนบ้างนะครับ จะเป็นสายรถเมล์หรือว่าจะไปที่ป่านะครับ เรื่องป่าก็มีเยอะนะครับ ค่อยๆไล่เลียงไปนะครับ ค่อยๆไล่เลียงไป เพื่อสร้างอรรถรสในการรับชมนะครับ ผมแล้วก็ประสบการณ์หลอนๆต่างๆ ที่ผมได้ประสบพบเจอนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ที่ในเมืองหรือว่าอยู่ในป่าเหมือนกันนะครับ ก็เอามาบอกกล่าวนะครับ ผู้ได้ฟังเผื่อใครจะอยากฟังตรงนี้บ้างนะครับ ผมขอบคุณมากนะครับวันนี้ครับผมเดี๋ยวเราไปรอชม EP หน้านะครับ ว่าจะเล่าเรื่องอะไรบ้างนะครับไปเดี๋ยวไปกันต่อเลยครับผมขอบคุณมากครับ